มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มามื้อนี้ลิงสิพามากิน ขั่วไข่เมนูง่ายๆบ่ต้องยุ่งยากหยังมากมาย ซื้อไข่มาสามใบซื้อดอกผักมา จวดนี่ก็มี ปิ้งหมูไปซื้อไปซื้อไปซื้อกาแฟมาพี่ตัวเล็กเพิ่นให้ เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อมาหลายอันแล้วเพิ่นก็เลยให้สีใหม่ ก็มี ดอก ผักบวบ ดอกผักบวบก็มีแตง แล้วแต่ผู้มักมักหยังก็ซื้อมากิน <laughs> สำหรับลิงลิงมักแบบนี้กินแบบนี้ มีข้าวเหนียวที่สำคัญมีข้าวเหนียว เป็นกำลังใจให้ข้อยนำแหน่เด้ มากินนำลิงบัดนี้ เบิ่ง จวดไปดูขั่วไข่ ขั่วไข่ขั่วไข่เมนูง่ายๆ อืม โอ้ย ยังบ่ขั่วไข่ ขั่วแบบบ้านเรา ของดีราคาถูก บ่ต้องกินหรูหรา กินสมเบื่อสมแฮง จ้ำจ้ำน้ำ อืม ตามด้วยผัก ผักบวบ อืม อืม ขั่วใส่ใบผัก ดอกผัก อืม ใบมะกรูด ขั่วใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดตะไคร้ หอมๆ อืม ดอกผักมันหวาน มะระ ขม ลิ่งใส่น้ำน้อยเนาะ ตะไคร้ เอาบ่กินใส่ซื่อๆ ใส่เพื่อเรียกร้องความหอม ความหอม อืม อืม ต้องกินง่ายๆอยู่ง่ายๆมันจั่งสบายตัวเอง คันอยู่ยากกินลำบาก อยู่ยากกินยากก็ลำบากตัวเอง แนวใดสิเฮ็ดให้ตัวเองง่ายตัวใดสิเฮ็ดให้ตัวเองสบายเฮ็ดเอา ความพังเพยเพิ่นถึงบอกว่าโลกใบนี้ มันบ่มีมิตรแท้ และศัตรูที่ถาวร ทุกอย่างเป็นไปตามระบบ ระบบเปลี่ยนแบบใดไปแบบนั้น คนเราก็คือกัน ยามมีเฮ็ดหยังก็ได้ ยามจนเฮ็ดจั่งใดสิให้ตัวเองเอาตัวรอด คิดเอา อืม เงินคำหามาได้น้อย ใช้สอยอย่างประหยัด มีกินน้อยๆก็เฮ็ดให้เราอิ่ม ดีกว่าบ่มี ดีกว่าบ่มีกินแล้วเฮ็ดให้เราอด กินของกินหรูๆของกินแพงๆก็กินส่ำเราอิ่มคือเก่า กินของกินถูกๆสิบสองบาท ไข่สามใบสิบสองบาท ใส่ผักกำหนึ่ง ก็เฮ็ดให้เราอิ่มคือกัน อืม อืมเสียดายน้ำมันน้อย เลี้ยงใส่น้ำน้อยบ่มีน้ำสดเลย อืม อืม แซ่บแบบบ้านๆมื้อนี้อืม กินตามสถานการณ์ อยากหยังก็เฮ็ดกิน คันแฮงเฮาถึงคันเงินเฮาพอ อยากหยังก็เฮ็ดกินโลด มื้อนี้ พอแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อิ่มของกินบ้านๆ ไข่เฮ็ดได้หลายรูปแบบต้ม แล้วก็หยอดซอสลงไป ข้าวเหนียวจ้ำก็โอเค เจียวก็แซ่บ แต่ลิงมื้อนี้ลิงขั่วเอา ลิงคิดอยากกินซดน้ำแต่ว่าเพราะว่าใส่น้ำน้อยเดียว <laughs> ก็เลยได้ซดน้อยๆแต่ว่าอิ่มหมดข้าวเหนียวห่อหนึ่งแล้วก็เซาแล้วบัดนี้ อิ่มกินส่ำโตกินส่ำแฮงกินส่ำเฮาหาได้ เนาะ ไปแหละ คลิปหน้าพ้อกันใหม่